นับว่าเป็นภารกิจครั้งสำคัญของทีมชาติไทยกับการล่าตั๋วเอเชียนคัพ โดยคราวนี้ทัพช้างศึกต้องหล่นมาเล่นในรอบคัดเลือกรอบสุดท้าย เนื่องจากเราทำผลงานได้ไม่เข้าเป้าในคัดเลือกฟุตบอลโลก ด้วยการจอดป้ายแค่รอบ 2 ทำให้ต้องมาเหนื่อยหนักในครั้งนี้ ภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โพลกิ้ง นี่ถือว่าจะเป็นการที่จะได้ไปพิสูจน์ฝีมือในเวทีระดับเอเชีย โดยทีมชาติไทยอยู่ร่วมสายกับมัลดีฟส์ ศรีลังกา และอุซเบกิสถานเจ้าภาพโดยจะเอาแชมป์กลุ่มและอันดับที่ 2 ดีที่สุด 5 ทีมเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในปีหน้า ประเดิมนัดแรก 8 มิถุนายน ทีมชาติไทยจะเจอกับมัลดีฟส์ ส่วนนัดที่ 2 11 มิถุนายน จะพบกับศรีลังกา เตะในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยทั้ง 2 เกม ส่วนนัดสุดท้าย 14 มิถุนายน เจอกับของหนักอย่างเจ้าถิ่นอุซเบกิสถาน เตะเวลา 22:30 น.ถ้าจากการวิเคราะห์เพื่อนร่วมสายหลายๆคนมองว่าเป็นงานที่ไม่หนักมาก แต่อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่ประมาทไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าทั้ง 3 ทีมนั้นต้องเตรียมตัวมาอย่างดีแน่นอน ทางวีรเทพป้อมพันธ์กองกลางตัวเก่งเผยว่าทุกคนที่ไปแข่งขันในรายการนี้ก็มีเป้าหมายอยู่แล้ว ทุกคนเต็มที่และก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อคว้าแชมป์กลุ่มกลับมา ส่วนรายการเอเชียนคัพในครั้งนี้เป็นครั้งแรกของตนเอง ก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่เหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมา ขณะที่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยเผยว่าทุกอย่างโอเคสมบูรณ์ดีเพื่อนร่วมทีมทุกคนรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนก็มีความมุ่งมั่น และก็ตั้งใจในการแข่งขันครั้งนี้มาก ส่วนคู่แข่งร่วมกลุ่มทั้ง 3 ทีมตนเองมองว่ามันไม่มีทีมไหนง่ายอยู่แล้ว พอมาแข่งในระดับเอเชีย ทุกทีมเป็นทีมที่แข็งแกร่งหมด นั่นคือมุมมองของนักเตะทั้ง2คน โดยการเตรียมทีมของช้างศึกได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องไป 2 เกม ซึ่งชนะเติร์กเมนิสถาน 1-0 และแพ้กับบาเรนไป 1-2 โดยทั้ง2เกมมาโน่ โพลกิ้งได้เห็นจุดบกพร่องของทีมมากมายโดยเฉพาะในเกมนัดที่แพ้กับบาเรนทีมที่อยู่ในท็อป100ของ FIFA Ranking แข้งไทยดูจะไปรองทั้งเรื่องสภาพร่างกายและการจบสกอร์ ซึ่งจุดนี้หลายๆคนเป็นห่วงว่ามาโน่จะต้องแก้ไขให้ได้ก่อนที่จะประเดิมสนามเกมแรก ส่วนนักเตะทีมชุดนี้ขาดแกนหลักไปหลายคนอาทิชนาธิปสงกระสิน สุภโชคสารชาติ รวมไปถึงนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม แต่ยังได้ธีรศิลป์แดงดาธีราทรบุญมาทันเป็นแกนหลักในทีมชุดนี้ก็ยังถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุด โดยมาโน่พูดถึงผลงานในเกมอุ่นเครื่องทั้ง2นัดก่อนไปอุซเบย์ว่าเราอยากชนะทั้ง2เกมก็ผิดหวังที่เสียประตูในช่วงท้ายเกมแล้วก็แพ้กับบาเรนไป จริงๆแล้วทีมเล่นได้ตามที่ต้องการเพียงแต่ว่าปิดเกมไม่ได้จากโอกาสที่มากมายและที่สำคัญพวกเขาก็เป็นคู่แข่งที่ดีและเมื่อเราทำไม่ได้ก็ต้องโดนลงโทษเป็นธรรมดาซึ่งต้องนำไปแก้ไขเพราะมันคือบทเรียนที่ดีซึ่งมันเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องไม่ใช่การแข่งขันจริงทีมงานสตาฟและนักฟุตบอลมุ่งมั่นอย่างมากกับภารกิจใหญ่ของทีมชาติไทยในครั้งนี้ฝากแฟนฟุตบอลช่วยส่งกำลังใจเพื่อตีตั๋วไปลุยเอเชียนคัพกันอีกครั้งหนึ่ง